สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2022 วันนี้พบกันในบทเทศเรื่องชุมพบาลโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราช หัวข้อก็บอกว่า จงประกาศพระวาจา จงย้ำแล้วย้ำอีกเขาจะรับฟังหรือไม่รับฟังก็ตาม ท่านเขียนไว้ดังนี้ก็บอก ชุมพาที่หลงฝูง ท่านไม่ได้ตามกลับชุมพาที่หายไปท่านไม่ได้แสวงหาในทั้งสองกรณีเรากำลังอยู่ในมือของโจร ของขโมยและในเขี้ยวเล็บของสุนัขป่าดุร้ายในท่ามกลางพยันตรายเหล่านี้ เราขอให้ท่านอธิษฐานภาวนาหนึ่ง ชุมพาก็หัวดื้อชุมพาบาลแสวงหาชุมพาที่หลงฝูง แต่เพราะ การเอาแต่ใจและเพราะความหายนะของเขาเขากล่าวว่าเขาไม่ใช่ชุมพาของเรา ท่านเอาใจใส่เราทำไม ท่านแสวงหาเราทำไม แม้เราจะหลงทาง และเสียไปก็ไม่ใช่ธุระของท่านที่จะเอาใจใส่และแสวงหาเราถ้าเราหลงทางเขาพูดถ้าเราเสียไปธุระอะไรของท่าน เพราะ ท่านหลงทาง ข้าพเจ้าจึงอยากเรียกท่านกลับ เพราะท่านหายไปเราจึงอยากพบท่านแต่เราพอใจหลงทางเขาพูด เราพอใจจะเสียคน ท่านยินดีหลงทางและเสียคนเช่นนี้หรือข้าพเจ้ายิ่งเพิ่มความเป็นห่วงท่านเป็นทวีคูณแน่นอนข้าพเจ้ากล้ากล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับการต้อนรับแต่ข้าพเจ้าได้ฟังท่านอัครสาวกกล่าวว่าจงประกาศพระวาจาจงย้ำแล้วย้ำอีกเขาจะรับฟังหรือไม่รับฟังก็ตาม ใครรับฟัง ใครไม่รับฟังแน่นอนคนที่รับฟังคือคนที่อยากฟังคน ที่ไม่ฟังก็คือคนที่ไม่อยากฟัง แม้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับฟัง ข้าพเจ้ากล้าพูดท่านอยากหลงทางท่านอยากเสียคนแต่ข้าพเจ้าไม่พอใจเลยเพราะพระองค์ ผู้ซึ่งข้าพเจ้ายำเกรง ไม่พอพระทัยข้อนี้เลยสมมุติว่าข้าพเจ้าพอใจข้อนี้ท่านพิจารณาดูพระวาจา ติเตียนของพระองค์ ชุมพาที่หลงฝูงท่านไม่ได้ตามกลับชุมพาที่หายไปท่านไม่ได้แสวงหา ข้าพเจ้าจะกล่าวจะกลัวท่านดีกว่าหรือกลัวพระองค์หรือ จงจำไว้ว่า เราทุกคนต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์เจ้าข้าพเจ้าจะเรียกชุมพาหลงฝูงกลับมาข้าพเจ้าจะติดตามหาชุมพาที่หายไป เขาจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตามข้าพเจ้าก็จะทำดังนี้ แม้ว่าหนาม ตามป่าจะขีดข่วน และตำข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าตามหาฝูงชุมพาข้าพเจ้า จะพยายามไปทุกซอกทุกมุมข้าพเจ้าจะทำลายสิ่งที่กีดขวางทั้งสิ้นตามที่พระเป็นเจ้าผู้ทรงซึ่งข้าพเจ้ายำเกรงประทานพระกำลังแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะแสวงหาฝูงชุมพาทุกแห่งหน ข้าพเจ้าจะติดตามเรียกชุมพาที่หลงฝูงกลับมาข้าพเจ้าจะแสวงหาชุมพาที่เกือบจะเสียไปหากท่านไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าลำบากตรากตรำท่านก็อย่าพลัดฝูง ท่านก็อย่ากลับเป็นชุมพาที่เสียคนข้าพเจ้าไม่เพียงแต่คร่ำครวญถึงการหลงฝูงแต่ความหายนะของท่านเท่านั้นข้าพเจ้ากลัวว่าข้าพเจ้าเลินเล่อไม่ดูแลท่านข้าพเจ้าจะฆ่าชุมพาที่แข็งแรงเสียด้วย ท่านจะพิจารณาพระวาจาดังต่อไปนี้ ชุมพาที่แข็งแรงท่านก็ได้ทำลายเสีย ถ้าข้าพเจ้าเลินเล่อไม่เอาใจใส่ชุมพาที่หลงฝูงและเสียไปชุมพาที่แข็งแรง ก็จะถือเป็นความสนุกสนานในการหลงฝูงและเสียคนไปครับพี่น้อง บทเทศเรื่องชุมพา ชุมพาบาลที่นักบุญออกุสตินพูดวันนี้มันเป็นคำ เตือนใจเราทั้งผู้ที่เป็นนายชุมพาบาล แล้วก็เป็น ฝูงชุมพานะคำสองคำนี้มันเราเข้าใจดีนะภาษาไทยนะ ชุมพาก็คือฝูงแกะ ฝูงแกะสมัยนั้นครับเปรียบเทียบสมัยเราความหมายประการหนึ่งชุมพาก็คือพวกเราที่เป็นคริสตชนที่เป็นสมาชิกของพระศาสนจักรเนี่ยนะก็เป็นชุมพา เป็นฝูงแกะเหมือนฝูงแกะและส่วนชุมพาบาลนั้นก็คือผู้เลี้ยงแกะผู้ดูแลแกะ นะ และในสมัย นี้ความหมายก็คือหมายถึงบรรดาผู้ที่มีหน้าที่ดูแลเป็นต้น แน่นอน ผู้ชุมพาที่สำคัญที่สุดเลยก็พระสันตะปาปาและลงมาก็เป็นพวกบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์เจ้าวัดพระสงฆ์ผู้ช่วย อาจจะรวมไปถึงผู้ที่มีหน้าที่ต้องคอยดูแลอบรม ผู้อื่นอบรมเด็กอบรมเยาวชนด้วยนะครับหมายถึง เด็กที่อยู่ตามศูนย์ตามบ้านอะไรกันแล้วแต่นั้น และในวันนี้นักบุญออกุสตินก็เตือนทั้งสองคนนะคำพูดของท่านเนี่ยเตือนทั้งสองคน ท่านพูดในฐานะที่ท่านเป็นนายชุมพบาล เป็นพระสังฆราชเป็นนายชุมพบาลก็คือเป็นผู้เลี้ยงแกะดูแลแกะ ท่าน พยายามบอกว่าพยายามที่จะออกไปตามหาชุมพาหรือว่าแกะที่หลงฝูงไปตามผู้ที่พูดง่ายก็คือตามบรรดาคริสตชนที่ ละเลยหน้าที่ของการปฏิบัติตนเป็นคริสตชนที่ดีและท่านก็ออกไป ติดตาม และก็พยายามทำหน้าที่ของท่านนั้นอย่างดีแม้จะต้องยากลำบากแม้ต้องเหน็ดเหนื่อย นี่คือแบบอย่างนี่คือตัวอย่างก็เป็นอะไรที่สะกิดติดเตือนใจเราอะทั้งผู้ที่เป็น ชุมพบาลคือคนดูแล ฝูงแกะลงดูแล ผู้คน ต่างๆและทั้งที่เป็นชุมพาหรือเป็น ฝูงแกะด้วยที่จะต้องพยายามเข้มแข็งทำตนและไม่หลงทางไปนะครับนี่คือ คำสอนของท่านนักบุญออกุสตินวันนี้ที่สอนเราที่บอกเรานะครับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด